การเดินทางของ Caleb Hearon จาก comic ผู้ข่มขืนไปสู่นักแสดงทางการเมืองใน Caleb Hearon Model Comedian ที่ทำให้คุณต้องร้องไห้จากความตลกและคิดเห็นเข้มข้น คุณคิดว่า comic สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้หรือไม่ นี่คือคำถามที่ Caleb Hearon พยายามตอบในงานแสดง comic ของเขา Caleb Hearon Model Comedian ที่เต็มไปด้วยความตลกและความรุนแรงทางการเมืองงานที่เขียนขึ้นระหว่างทัวร์ Soul Through Life ในปีนี้ และกำลังถูกสตรีมบน HBO Max งานนี้เขาไม่เพียงแต่จะพูดถึงการเมือง และผู้คนบนสื่อสังคมออนไลน์ แต่ยังเผยแพร่ความขัดแย้งที่แปลกๆ ในชีวิตประจำวันอีกด้วยแต่สิ่งที่ท้าทายที่สุดคือการนำสิ่งเหล่านี้ มาผสมผสานเข้าด้วยกันให้เป็นรูปภาพที่สมบูรณ์แบบ ในเวลา1 ชั่วโมง สิ่งที่ทำให้คุณหัวเราะอย่างหนักคือการที่คนที่พึมพำอย่างโง่เขลาเกี่ยวกับเรื่องของเพศสัมพันธ์แต่พูดถึงการเมืองอย่างจริงจัง เขาบอกกับ The Hollywood Reporter ฉันคิดว่าทุกคนในโลกนี้ก็เคลื่อนไหวอยู่ด้วยกันแบบนี้ และการหาสมดุลคือสิ่งสำคัญที่สุด ในบทสัมภาษณ์ด้านล่างเขาอธิบายว่าเขาสร้างสมดุลระหว่างการเมืองกับความตลกในงานแสดงอย่างไรเขาเลือกเรื่องราวไหนบ้าง ที่จะนำเข้ามาและเขาหวังอะไรจากอนาคต เขายังชวนให้คุณตื่นเต้นกับบทบาทของเขาใน The Devil Wears Prada 2 อีกด้วย แต่นี่คือจุดที่คนใหญ่ที่สุดพลาดไป การสร้างสมดุลระหว่างการเมืองกับความตลกไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ Caleb Hearon ทำได้อย่างลงตัวเขาบอกว่า งานของฉันคือการทำให้คนร้องไห้แต่ฉันรู้สึกว่ามีหน้าที่เพิ่มเติมในการบอกความจริง และพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้ เขายังพูดถึงตัวเอง และวิธีที่เขามองโลกอีกด้วย ฉันอยากให้คนรู้ว่าฉันเป็นแค่คนธรรมดา และนี่คือวิธีที่ฉันมองโลก คุณเคยคิดว่า comic ควรหลีกเลี่ยงการพูดถึงการเมือง หรือไม่ Caleb Hearon ตอบคำถามนี้ ด้วยการนำเสนอความคิดเห็นที่ขัดแย้ง และเชิญชวนให้คุณมาพูดคุยในส่วนของความคิดเห็น เมื่อพูดถึงการเลือกเรื่องราวที่จะนำเข้ามาเขาบอกว่า มีสิ่งที่ถูกตัดทิ้งไปเยอะเลยแต่ละส่วนต้องการสิ่งที่แตกต่างกัน เช่น เมื่อพูดถึงการเมืองบางครั้งคุณอยากพูดต่อเนื่องแต่บางครั้งคุณอยากเปลี่ยนเรื่องเพื่อให้ผ่อนคลาย เขายังพูดถึงการวางแผนในเวลา 15 30 และ 60 นาที และการคิดถึงงานโดยรวม คุณคิดว่า comic บนเวทีและ comic บนโซเชียลมีเดียต่างกันอย่างไร Caleb Hearon อธิบายว่า การเป็น comic บนเวทีและบนโซเชียลมีเดียต่างกันมาก คุณโชคดีถ้าคุณสามารถทำทั้งสองได้ เขายังพูดถึงความตื่นเต้นของการแสดงสดที่ไม่มีการแก้ไข คุณอยู่กับคนในห้องเดียวกันและพวกเขาสามารถเห็นความคิดของคุณที่เกิดขึ้นในทันที ในอนาคต Caleb Hearon อยากจะทำอะไรต่อ เขาตอบว่า ฉันอยากทำทุกอย่างฉัน อยากกำกับฉันอยากเขียนของตัวเองมากขึ้น ฉันอยากเป็นส่วนหนึ่งของผลงานของคนอื่นๆ และในที่สุด ฉันอยากผลิต เขายังพูดถึงความตื่นเต้นของการได้ทำทุกอย่างในวงการบันเทิง เมื่อพูดถึงการแสดง Caleb Hearon ชอบบทบาท comic หรือบทบาทดราม่า เขาตอบว่า ฉันอยากไปที่ที่คนอื่นยอมรับฉันคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการทำงานกับคนที่ดีและรักสิ่งที่พวกเขาทำ สุดท้ายนี้คุณอยากรู้เกี่ยวกับบทบาทของ Caleb Hearon ใน The Devil Wears Prada 2 ไหม เขาบอกว่า มันจะสนุกมากๆ ฉันรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของมัน ฉันมีบทบาทที่สนุกๆแต่ไม่ใหญ่มาก เขายังพูดถึงความฝันที่เป็นจริงของเขาเมื่อได้อ่านบทภาพยนตร์ตอนที่ 2 Caleb Hearon Model Comedian กำลังถูกสตรีมบน HBO Max ตอนนี้